สวัสดีค่ะเพื่อนชาว TWZ Smartphone ทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชวนมา Shop อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่สองแล้ว เราจะไปช็อปที่ไหนกันดีนะ
เอาเอาฉลากไปสุ่มดู
อะไรอ่ะ โอ้จับฉลากเหรอ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าจะได้ไปช็อปที่ไหน ได้ไปที่ Telewiz บิ๊กซีสะพานใหม่ค่ะ แวะมาที่นี่กันก่อนค่ะ ตลาดยิ่งเจริญ อยู่ติดกับ เอ็ม อาร์ ที สายสีเขียวสถานีสะพานใหม่เลยค่ะ เดี๋ยวเราแวะซื้อของกินที่นี่ก่อนที่จะไป Telewiz Shop สาขาบิ๊กซีสะพานใหม่กันค่ะ เดินเล่นที่ตลาดแล้วแล้วก็ได้ของกินเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพอกินเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราไปที่ Telewiz Shop สาขาบิ๊กซีสะพานใหม่กันเลยค่ะ ไปกันเลย ถึงแล้วค่ะ Telewiz Shop สาขาบิ๊กซีสะพานใหม่ของเรา
ที่นี่นะคะมีโทรศัพท์มือถือแบรนด์ TWZ ให้เลือกเนี่ยหลากหลายรุ่นกันเลย เป็นมือถือที่สเปคคุ้มค่าคุ้มราคามากๆค่ะ และก็ยังมีโทรศัพท์แบรนด์ Oppo Vivo Samsung ให้ลูกค้าเลือกซื้ออีกด้วย มีอุปกรณ์เสริมต่างๆนะคะ เป็นของแบรนด์ Chuwi มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เบอร์มงคลเบอร์สวยๆเนี่ยที่นี่ก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะ และก็ยังสามารถสมัคร เอ ไอ เอส Fiber ได้ที่ Telewiz Shop สาขานี้ได้เลย เคาน์เตอร์ให้บริการชำระบิลต่างๆ มีสองเคาน์เตอร์ค่ะ ใครที่อยู่แถวนี้ไม่อยากรอคิวนานๆ ที่นี่คนไม่เยอะค่ะ แนะนำให้มาได้เลย น้องๆบริการดี
แวะมาที่ Telewiz Shop ที่นี่กันเยอะๆนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย